สวัสดีครับเวลาเที่ยงตรงพบกับผมกายสวิทย์ลีลพงศ์วัฒนาในรู้ชัดสกัดโควิด -19 นะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 วันนี้อยู่ที่ 7,305 คนมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น 51 คนนะครับวันนี้เป็นวันที่ 12 แล้วนะครับที่เราเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวหลายคนกังวลว่าจะเกิดการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ระลอกใหม่ขึ้นมาใหม่หรือไม่นะครับขณะเดียวกันการฉีดวัคซีนถือว่าเดินหน้าไปได้เร็วมากเลยนะครับคาดว่าจะฉีดวัคซีนทะลุ 100 ล้านโดสภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับแน่นอนว่าเรื่องของความหวังเรื่องการรักษาโรคโควิด -19 โดยเฉพาะตัวยาที่จะมาช่วยหยุดยั้งการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 หลังจากที่รัฐบาลมีการอนุมัติงบประมาณกว่า 500 ล้านบาทจัดซื้อยาโมลนูพิราเวียร์และแพกซ์โลวิดเพื่อรักษาโรคโควิด -19 ที่ฆ่าชีวิตคนไทยไปแล้วเกือบ 20,000 คนและทำให้ทุกวันนี้ผู้คนต้องใช้ชีวิตแบบ New Normal นะครับที่ผ่านมาวงการแพทย์จำเป็นต้องใช้ยาฟาวิพิราเวียร์ชื่อยาที่หลายคนคุ้นเคยกันนะครับเป็นยาต้านไวรัสไข้หวัดใหญ่และก็อีโบลานำมารักษาผู้ป่วยโควิด -19 ทั้งๆที่ยังไม่มีผลยืนยันถึงประสิทธิภาพจึงไม่อาจหยุดสถิติผู้เสียชีวิตลงได้ส่วนยาชนิดใหม่ที่มีการพูดถึงกันก็คือโมลนูพิราเวียร์และยาแพกซ์โลวิดต่างมีผลการวิจัยยืนยันจากบริษัทผู้ผลิตว่ายาทั้งสองชนิดนี้ถือเป็นยาต้านไวรัสโควิด -19 ช่วยลดความเสี่ยงของผู้ป่วยที่ต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลรวมทั้งลดอัตราผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 คราวนี้เราจะมาเทียบยาทั้ง 3 ชนิดกันนะครับว่ามีความเหมือนและแตกต่างกันอย่างไรเริ่มต้นกันด้วยยาฟาวิพิราเวียนะครับก็จะเป็นเม็ดยากลมๆสีขาวหรือสีเหลืองนะครับซึ่งเป็นยาที่มีประสิทธิภาพในการรักษาโรคโควิด -19 ยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัสทำให้เชื้อไวรัสกลายพันธุ์นะครับเหมาะสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวสำหรับการให้ยาเนี่ยนะครับควรให้ยาห่างกัน 12 ชั่วโมง 2 ครั้งแรกกิน 9 เม็ดหลังจากนั้นเนี่ยครั้งละ 4 เม็ดจนครบ 5 วัน ราคายาฟาวิพิราเวียเม็ดละ 120 บาทถึง 150 บาท แล้วก็ยานี้เราสามารถผลิตได้เองนะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณ 40 บาทนะครับคราวนี้มาดูโมลนูพิราเวียกันบ้างครับยาโมลนูพิราเวียก็จะเป็นยาแคปซูลสีน้ำตาลแดงๆแบบนี้นะครับก็จะเป็นยาที่ทำให้พันธุกรรมของเชื้อโควิด -19 นั้นเกิดความผิดพลาดทำให้ไม่สามารถที่จะแพร่เชื้อได้นะครับซึ่งก็จะเป็นยาที่คอยใช้ในสำหรับผู้ที่มีอาการน้อยถึงปานกลางครับช่วยลดอาการป่วยหนักได้ถึง 50% ด้วยกันนะครับออกฤทธิ์ในการยับยั้งไวรัสโควิด -19 ใช้ได้ผลดีสำหรับผู้ป่วยอาการที่น้อยๆไปถึงปานกลางอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปผลการวิจัยบอกว่าช่วยลดอาการป่วยหนักจนถึงต้องเข้าโรงพยาบาลได้ถึง 50% และลดการเสียชีวิตด้วยให้กินยานี้วันละ2ครั้งครั้งละ4เม็ดห่างกัน12ชั่วโมงต่อเนื่อง5วันรวม1คอร์สเนี่ยก็จะใช้ยาทั้งหมด40เม็ดนะครับราคายาค่อนข้างแรงนะครับเฉลี่ยถึงเนี่ยเม็ดละประมาณ 578 บาทด้วยกันนะครับนี่ก็เป็นยาโมลนูพิราเวียร์ที่เราจะมีการจัดซื้อหลังจากนี้ด้วยนะครับคราวนี้ล่าสุดที่เราได้ยินกันก็คือแพกซ์โลวิดครับนี่ก็จะเป็นยาตัวใหม่ในการรักษาผู้ป่วยโควิด-19 นะครับยาแพกซ์โลวิดนี้ผลิตโดยบริษัทไฟเซอร์ครับว่ากันว่าช่วยลดอาการป่วยหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาลได้มากกว่ายาโมลนูพิราเวียร์เมื่อสักครู่ซะอีกครับคือลดอาการรุนแรงของผู้ป่วยได้ถึง 89% โดยให้ใช้ยานี้ร่วมกับยาริโทนาเวียซึ่งเป็นยาต้านไวรัส HIV นั่นเองสำหรับยาแพกซ์โลวิดให้กินครั้งละ3เม็ดวันละ2ครั้งจำนวน5วันตกคอร์สละ30เม็ดครับโดยไฟเซอร์บอกว่าจะขายยานี้ให้กับประเทศที่มีรายได้น้อยในราคาที่ถูกกว่าประเทศที่ร่ำรวยนะครับด้านแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคระบบหายใจและวัณโรคคุณหมอนิธิพัฒน์เจรกุลคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลให้ความเห็นว่าในทางเคมีแม้การออกฤทธิ์ของยาโมลนูพิราเวียจะเป็นลักษณะเดียวกันกับยาฟาวิพิราเวียแต่ก็มีผลการวิจัยยืนยันถึงประสิทธิภาพแต่หากมามองเรื่องราคาแล้วคงต้องทบทวนดูความคุ้มค่ากันอีกครั้งครับ
ยาฟาวิพิราเวียก็ยังเป็นยาหลักในการรักษาของประเทศไทยเรานะครับยาโมโนพิราเวียก็จะมาช่วยเสริมให้กลุ่มคนไข้บางคน ที่อาจจะมีความเสี่ยงสูงให้ยาฟาวิพิราเวียไปแล้วอาจจะได้ผลไม่ดี ก็อาจจะกลุ่มนี้อาจจะเลือกใช้เป็นยาโมโนพิราเวียแทนแต่ไงก็ตาม แพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็คงจะต้องทบทวน กันดูอีกทีหนึ่งแต่สำหรับ ยาโมโนพิราเวียที่ ประเทศไทยต่อรองก็คงมาในราคาที่ ไม่น่าจะสูงเท่ากับในประเทศต้นผลิตของเขา
คราวนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับยาชนิดที่มีการรักษาโรคโควิด -19 กันนะครับจะไปพูดคุยกับคุณหมออรรถสิทธิ์ศรีสุบัติที่ปรึกษากรมการแพทย์นะครับอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
เริ่มต้นอยากให้คุณหมออธิบายยา3ชนิดครับนั่นก็คือฟาวิพิราเวียโมนูพิราเวียและแพกโลวิด3ชนิดนี้มีความเหมือนและแตกต่างกันอย่างไรครับ
ก็ ทั้งยาทั้ง3ชนิดเนี่ยนะครับใช้ในการรักษาเชื้อไวรัสนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีความแตกต่างกันในบางประเด็นอย่างฟาวิพิราเวียเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเขาใช้ในการรักษาโรคไวรัสตัวอื่นที่ไม่ใช่โควิดนะครับ
ครับ ครับ
แล้วเมื่อมีการระบาดของเชื้อโควิดเนี่ยก็มีการนำมาใช้ในการรักษาโควิดนะครับแล้วก็พบว่าก็ได้ผลในระดับหนึ่งซึ่งผู้ที่ใช้ส่วนหนึ่งก็ดีขึ้นนะครับแต่ส่วนยาโมลนูพิราเวียกับยาแพกซ์โลวิดเนี่ย
ครับ
ได้มีการวิจัยรองรับนะครับหมายความว่าให้มีการศึกษาวิจัยในผู้ที่ติดเชื้อโควิดแล้วก็ใช้ยา โมลนูพิราเวียมาทดลองนะครับรักษากับ อีกการศึกษาหนึ่งก็ใช้ยาแพกซ์โลวิดก็พบว่ายาโมลนูพิราเวียและแพกซ์โลวิดเนี่ยได้ผลดีจากการศึกษาวิจัยในการนำมาใช้รักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดครับ
ครับแล้วหลังจากนี้บ้านเราเนี่ยมีการอนุมัติงบประมาณมาแล้วนะครับเรื่องการจัดซื้อโมนูพิราเวียแล้วก็แพ็กซ์โลวิดจะได้ใช้เมื่อไหร่แล้วก็ยาชนิดไหนเหมาะสำหรับคนไทยด้วยครับ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับยาโมลนูพิราเวียร์เนี่ยครับที่มีข่าวว่าได้รับอนุมัติงบกลางมาแล้วจากครม.นะครับ
ครับ
ก็ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือเรื่องของการจัดซื้อนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามการจัดซื้อต้องเป็นไปตามระเบียบ ที่ราชการกำหนดนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการดู หารือในเชิงระเบียบนะครับว่าไม่ขัดต่อระเบียบไหมนะครับหากว่ามีประเด็นที่ไม่ขัดต่อระเบียบก็สามารถดำเนินการจัดซื้อได้เลยคาดว่าต้นปีหน้าครับประมาณมกราคมกุมภาเนี่ยน่าจะได้ใช้ยาส่วนยาแพกซ์โลวิดเนี่ยเป็นยาซึ่ง ผลงานวิจัยเพิ่งออกมาใหม่นะครับว่าเป็นยาที่ได้ผลในการรักษาผู้ป่วยโควิดเช่นเดียวกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะยาตัวนี้ครับเพิ่งออกผลงานวิจัยมากระบวนการต่างๆเนี่ยยังไม่ได้มีความก้าวหน้าในการที่จะดำเนินการเหมือนกับยาโมลนูพิราเวียร์นะครับแต่ว่าในวันนี้ครับเวลาประมาณบ่าย 2 โมงเนี่ยครับก็จะมีการคุยกันระหว่างผู้บริหารกรมการแพทย์นะครับแล้วก็ทีมนักวิชาการของกรมการแพทย์กับบริษัทผู้ผลิตคือไฟเซอร์นะครับว่า แนวทางการจัดหาที่จะเอายามาใช้ในประเทศไทยจะเป็นอย่างไรครับ
แล้วอย่าง แพกซ์โลวิด ล่ะครับเหมาะสำหรับกลุ่มเป้าหมายไหนที่ต้องใช้ยาชนิดนี้ครับ
ยาโมลนูพิราเวียร์และยาแพกซ์โลวิดนะครับตัวเป้าหมายของเขาคือลดความเสี่ยงในการเกิดอาการรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นตอนที่เขาให้เนี่ยคนไข้ยังไม่ได้มีอาการรุนแรงอะไรนะครับเพียงแต่ว่ามองว่าหากเขามีความเสี่ยงที่เขาจะเกิดอาการรุนแรงซึ่งความเสี่ยงเนี่ยหากเราติดตามก็จะรู้ว่ามีการกำหนดกลุ่มความเสี่ยงเอาไว้นะครับเช่นว่าอายุมากกว่า
ครับ ครับ
60 ปีขึ้นไปนะครับหรือว่าผู้ที่มีน้ำหนักตัวมากเกินนะครับหรือว่าผู้ที่มีโรคหัวใจเป็นโรคมะเร็งนะครับหรือมีภูมิคุ้มกันต่ำนะครับเป็นเบาหวานนะครับกลุ่มเหล่านี้มีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะเกิดอาการรุนแรง
เราเห็นถึงประสิทธิภาพของยารักษาโรคโควิด-19 อย่างโมลนูพิราเวียร์และแพกซ์โลวิดกันไปแล้วผลข้างเคียงแล้วคุณหมอยา2ชนิดนี้มีผลข้างเคียงอย่างไรบ้างครับ
โดยตัวข้อมูลนะครับเท่าที่ผมติดตามเนี่ยตัวยาแพกซ์โลวิดเนี่ยยังไม่เห็นรายงานผลข้างเคียงนะครับส่วนยาโมลนูพิราเวียร์เนี่ยก็มีรายงานของผลข้างเคียงไว้แต่ว่าไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับเพียงแต่บอกว่าเราพบว่าในกลุ่มยาโมลนูพิราเวียร์เนี่ยมีผลข้างเคียงเกิดขึ้น 12% นะครับ
ครับ
ในกลุ่มยาหลอกที่เปรียบเทียบกันเนี่ยเกิด 11% นะครับซึ่งผลข้างเคียงเนี่ยครับอาจจะเป็นได้แต่ผลข้างเคียงที่ไม่มากจนถึงเป็นปานกลางหรืออาจจะเป็นมากก็ได้นะครับผลข้างเคียงทั่วๆไปก็ผมยกตัวอย่างเช่นว่ามีอาการเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็พบว่าผลข้างเคียงของทั้งสองกลุ่มคือกลุ่มที่ได้ยาโมลนูพิราเวียร์กลุ่มยาหลอกเนี่ย
ครับ
มี เขาเรียกอะไรครับมีจำนวนประมาณใกล้เคียงกันแต่ว่าส่วนของตัวแพกซ์โลวิดเนี่ยในที่ติดตามข้อมูลทางวิชาการของเขาเนี่ยยังไม่ได้เห็นรายงานจุดนี้ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณหมออรรถสิทธิ์ศรีสุบัตินะครับที่ปรึกษากรมการแพทย์ที่มาให้ความรู้และก็ทำความเข้าใจกับยารักษาโรคโควิด -19 นะครับผมเชื่อว่าเราทุกคนไม่อยากถึงวันที่ต้องไปใช้ยารักษาโรคโควิด -19 สามารถเริ่มต้นที่วันนี้ด้วยการป้องกันดูแลตัวเองหยุดยั้งการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 นะครับและปิดท้ายกันด้วยช่วงส่งต่อกำลังใจวันนี้พบกับคุณโม อมีนานักแสดงจากช่อง 7 HD มาให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์และพวกเราทุกๆคนกันครับ
สวัสดีค่ะ โม อมีนาพินิจนะคะ โมก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะของการให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ด่านหน้านะคะ รวมถึงผู้ป่วยนะคะที่กำลังป่วยเป็นโรคโควิด -19 ก็ขอให้หายไวๆนะคะ ดูแลตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่ด่านหน้าหรือบุคลากรทางแพทย์สู้ๆนะคะ ทางนี้คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดเลย เพราะว่าทุกๆหน่วยงานนะคะ แล้วก็ทุกๆคนเนี่ยทำงานกันหนักมาก ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็สร้างความปลอดภัยให้บ้านเมืองเรานะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในประเทศเราก็ save ตัวเอง save คนในประเทศเราด้วย แล้วก็ save เพื่อนบ้านด้วยนะคะ ทุกคนสู้ๆค่ะ
สู้ๆเข้มแข็งทั้งกายและใจเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับทั้งหมดนี้คือรู้ชัดสกัดโควิด -19 กับผมกายสวิทย์ลีลพงศ์วัฒนาทุกคำถามเราคือสื่อกลางช่วยค้นคำตอบ